แต่สิ่งหนึ่งเลยอ่ะที่ผมได้สัมผัสกับอาจารย์นะครับน้องดารันกับคุณผู้ชมสิ่งหนึ่งเลยเวลาผมเข้ามาผมเหยียบเข้ามาภายในบริเวณของสำนักอาจารย์อ๋อเนี่ยผมสบายใจ มันเป็นเรื่องแปลกมันอยู่ที่จิตเราจิตเราสบายใจ
คือต้องเปิดประตูคืออันนี้รันก็รู้สึก
เปิดจิต
เหมือนกันคือเปิดมาแล้วรู้สึกว่ามีบรมครูมีคือหนูอ่ะเคยได้ไปคือไม่ได้แอบอ้างหรือว่าคือหนูเคยไปที่ที่หนึ่งแต่ก็ไม่ได้มีบรมครูหรือว่าก็คือนั่งปกติอะไรเงี้ยลูกศิษย์เยอะมากแต่ว่าต่างจากที่ที่เดินเข้ามาเรามีความรู้สึกว่า
อืม อืม แต่กลับว่าตรงนั้นอึดอัด
ใช่เรารู้สึกว่า
ตรงนี้กลับสบายใจ
เออเรารู้สึกว่าตรงนี้แบบมีเหมือนแบบมีแสงอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกแบบว่าขณะพี่เฟิร์สนั่งนั่งสักอยู่เมื่อสักครู่ยังรู้สึกว่าเออเหมือนมีแสงของบรมครูหนูก็บอกไม่ถูกคือหนูไม่ค่อยได้มีโอกาสได้สัมผัสทางด้านนี้หนูก็ใช้คำพูดไม่
อืม อืม
อันนั้นเราไม่สามารถจะบอก
เป็น
บอกได้นะ
ได้นะ อันนั้นบอกไม่สามารถ
แต่ผมคือผม
หนู
แต่มันเกิดจากแรงความศรัทธาของตัวเรา
จะบอก แล้วเราสบายใจ
แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่อยู่ณที่นี้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาอาจารย์เนี่ยก็เหมือนเปิดเหมือนตัวแทนของครู่
อืม ใช
อาจารย์ก็ไม่ได้เก่งมากมายเพราะครูบาอาจารย์ของอาจารย์เก่งกว่าอาจารย์เยอะ
อืม
ใช่ป่ะ
แล้วอาจารย์ยังไม่ได้บอกหนูเลยอะค่ะว่าวิชาที่อาจารย์แบบว่าเด่นดังของอาจารย์จริงๆแล้วคือวิชาอะไร
นิยมมากสุดคือยันไก่ฟ้าครับ
ไก่ อ่า
ยันไก่ฟ้า
การไก่ฟ้าจะเกี่ยว
รูปขึ้นอยู่ที่หน้าจอคุณผู้ชมนะฮะยันไก่ฟ้า
ครับ จะเกี่ยวทางด้านมหาเสน่ห์แล้วก็โชคลาภไก่เนี่ยเขาเปรียบเปรยว่าไก่หากิน
อืม
อืม
คำว่าหากินคือไก่จะคุ้ยเขี่ยหากินตลอดเวลาไม่มีการหยุด
อ๋อ
ทำให้เกิดกำลังใจในการทำมาหากินของเราของมนุษย์ของเราเนี่ยพอเราสักเข้าไปเนี่ยอันดับหนึ่งคือมีกำลังใจแล้ว
ใช่
อันดับสองแล้วเกิดจากความศรัทธาอันดับที่สามคือเกิดจากคาถาอาคมที่เราประสิทธิ์ครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ให้เราไป
ประสิทธิ์ประสาทนะผมขออนุญาตขยายความไก่เนี่ยเวลาสัญชาตญาณของไก่เนี่ยเวลาเขาจะคุยเนี่ยเขาจะคุยจนกว่าเขาจะหาเหยื่อเจอหาของกินเจอพอคุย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 ไปเนี่ยเหมือนกับมันเป็นคำเปรียบเปยหรือคำเป็นกุศโลบายว่า
ได้
สักไก่จากที่นี่ไปแล้วแทนที่จะไปคุยให้เหนื่อย คุยแป๊บเดียวหรือหาแป๊บเดียวมันก็จะมีเปิดช่องทางมาเองอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ถามว่ามีคนเคยถามอาจารย์หลายครั้งนะว่าไม่เหนื่อยและไก่หากิน
ประมาณนั้น อืม
ใช
เออ
แล้วถามว่าคนเราเกิดมาทุกวันนี้เพื่ออะไรเพื่อหากิน
่ หากิน
หากินใช่ไหมครับถ้าคุณยอมเหนื่อยแล้วคุณคุ้มกับสิ่งที่คุณได้มาคุณจะเลือกกับอะไร
ใช
อื่
ใช่ไหม
มพี่เฟิร์สน้องอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเมตตามหานิยมว่าทำไมแบบคนเราถึงแบบว่าพอจ้องจะมาสักจะมาทำอะไรก็ต้องแบบลงหน้าหน้าทองนะวันนี้โอ้โหเห็นแล้วต้องลงสาลิกาลิ้นทองนะทำไมอะคะเพราะอะไร
อืม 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 อืม
การลงหน้าทองนะครับทองเป็นทองคำแท้ที่บริสุทธิ์ ประกอบ
ที่ของอาจารย์นะ
ใช่ประกอบกับคาถาอาคมที่อาจารย์ได้ร่ำเรียนมา
ฮะ ฮะ
ทองเวลาซึมเข้าไปในหน้าทำให้หน้าตาเราผ่อง หน้าตาทองบริสุทธิ์นะครับเพราะคนเราใบหน้าของเราคนเรามันจะมีรอยรูขุมขน
อืม
เวลาแปะเข้าไปเวลาเป่าเสกเข้าไปเนี่ยมันจะหายเข้าไปใน
จะบอกน้องดารันกับคุณผู้ชมนิดนึงว่าการลงหน้าทองเนี่ยมันเป็นความเชื่อโบราณสมัยก่อนตั้งนานมาแล้วคือน้องดารันเคยไหมเวลาเรามีตาถูกไหมเราต้องเห็นหน้าคนไม่รู้ตั้งเป็นพันพันล้านคนในประเทศนี้ในโลกใบนี้ถูกไหมทำไมเวลาเรามองหน้าคนคนหนึ่งแล้วเฮ้ยมันรู้สึกว่าพอง
มันติดตา
น้องเคยยกตัวอย่างง่ายๆน้องเคยเจอดาราดังๆไหมพี่เบิร์ดธงชัยหรือดาราดังๆพี่เคนธีรเดชหรือพี่หน่อยบุษกรอะไรเงี้ย
เขามีออร่า
เอ้ยนี่ไม่ใช่คนธรรมดา
เออเขามีออร่า
เป็นเพราะอะไร
เออนั่นน่ะสิหนูก็ไม่เข้าใจเพราะอะไร
นี่ไงพี่กำลังจะบอกพี่กำลังจะย้อนกลับมาว่านี่คือสิ่งที่เขาได้รับมาตั้งแต่เกิดบางคนเกิดมาแล้วได้รับเลยมา
ธาตุทองเนี่ยสำคัญทำให้เรามีเสน่ห์เมตตามหานิยม
บางคนเกิดมาแล้วเขามีมาตั้งแต่เกิดตรงนั้นแต่บางคนต้องเสริมเข้าไป จากภายนอก
หาอะไรเสริมอะ
นี่ไง
หน้าทอง
ลงนะหน้าทอง
แล้วหนูไม่เข้าใจที่อาจารย์บอกแปะแล้วก็เป่าแล้วหายเข้าไปเลยเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
หายไปไหนอะ
หายเข้ามาในผิวหน้าเราเนี่ย
แล้วสำหรับของอาจารย์นี่คือใช้น้ำมัน
ใช้ว่านเป็น
ครับผมใช้ว่านครับ
ใช้ว่านใช้ว่านเป็นว่าน
น้ำมันว่าน
ว่านตัว
เป็นว่านอะไรอะคะ
ว่านมหาเสน่ห์ครับจะเป็นเสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันขาวหอมเปาะ
อาจารย์สวดคาถา
สาวหลง
ใช
เอง
ก่อนจะทำว่านเราทำวิธีการสวดครับเสกก่อนครับก่อนจะหุงน้ำมันว่านเนี่ยก็ในการสวดบริกรรมคาถาเนี่ยทุกปีครับต้องสวดทุกปีอัดทุกปีเพราะว่านเนี่ยโหลหนึ่งทำเนี่ยจะต้องอยู่ได้ประมาณ10
่ อืม
ปี
เรื่องว่านเนี่ยว่านเนี่ยคือหัวว่านว่านเนี่ยพิเศษยังไงพุทธคุณยังไงยกตัวอย่างเช่น ในเขมรเขาจะชอบใช้ว่านดอกทองอันนี้คือชื่อว่านจริงๆนะหรือลาก
มีเหรอคะ
มีครับ
ราคะ มีหมดทุกอย่างคือมีหมดเกิดจากหัว ว่านช้างผสมโขง ว่านทั้งถ้าด้านเมตตานะก็จะเป็นว่านช้างผสมโขงว่านสาวหลง ว่านนางกวักว่านเสน่ห์จันขาวเสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันเขียว
500 นางหอมเปาะเนี่ย
ว่านคือว่านพวกนี้คืออย่างนี้น้องดารันพวกนี้มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณตั้งแต่100 ปีพันปีที่แล้ว เขาเกิดตามธรรมชาติแล้วมันมีคนเนี่ยดันคนโบราณเนี่ยดันเอาว่านพวกนี้มาทำยา ทำส่วนผสมวัตถุมงคล นึกออกไหมยกตัวอย่าง หลวงพ่อสาครวัดหนองกับพระพิมพ์ขุนแผนพายกุมารเนื้อมวลสารว่านดอกทอง นี่ก็คือเป็นที่มาว่าน้ำมันว่านทำไมอาจารย์ต้องมี แล้วน้ำมันว่านของอาจารย์เนี่ยไม่ใช่น้ำมันที่ไปซื้อน้ำมันจันทร์ซื้อตามร้านขายสังฆภัณฑ์
อ๋ออาจารย์ปลุกเสกเอง
ใช่ครับต้องทำเคี่ยวเอง
เคี่ยวเอง
แล้วอาจารย์ต้องไปหาว่านเองด้วยป่ะคะหรือว่า
ทำเอง ว่านนี่อาจารย์ต้องไปหาครับต้องไปต้องตามชื่อ
โอ้ยอาจารย์ไม่มีใครไปหาให้เหรอครับ
มีครับมีก็คือมีคนไปหาคืออาจารย์จะจดชื่อเขาไปว่าคุณหาว่านนี้มาเอาอะไรมั่งจดมา
มีคนอ๋อมีคนหา เอาอะไรบ้าง
อ๋อก็ไปหาตามสถานที่ต่างๆแล้ว
เอา
ใช
ก็มาทำ
มาจะเป็น่ว่านสดๆแล้วก็ต้อง มาตากแหกให้แห้งตากแดดให้แห้ง
จูกตากแดดแห้ง
แล้วก็ทำวิธี
แล้วถึงจะทำพิธีหุง
แล้วก็มาบดเป็นผงพอผงเสร็จก็เคี่ยวเป็นน้ำมัน
เป็นน้ำมันสายวิชาในด้านสักเนี่ย ส่วนมากแล้วนะสมัยนี้อาจารย์ประสาทวิชาทางด้านเมตตามหานิยมให้ลูกศิษย์มากกว่า
ใช่
คือช่วยส่งเสริม ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เป็นแค่ตัวแทนของครู อาจารย์อาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายเป็นคนแค่ส่งเสริมให้ลูกศิษย์คนนี้ประกอบกับชีวิต
ใช่
ประกอบกับอุปสรรคที่เขาติดอยู่เนี่ยให้มันผ่านพ้นไปได้
ครับ
นั่นคือกำลังใจในตัวนี้ที่เขาเข้ามาหาอาจารย์
แล้วอาจารย์อยากได้อะไรจากลูกศิษย์อย่างเช่นถ้าเกิดอาจารย์สักพี่เฟิร์สอ่ะหนูด้วยความอยากรู้คือแบบเราสักพี่เฟิร์สแล้ววันหนึ่งพี่เฟิร์สประสบความสำเร็จ
คือความนี่แหละคือความดีใจแล้ว
เรา
คือความที่เราเห็น ลูกศิษย์ดี
แล้วอาจารย์
อย่าง ที่อาจารย์เคยตั้งก่อนว่าศิษย์ดีต้องมีครูเชิด ครูจะเลิศศิษย์ต้องเชิดชู หมายถึงถ้าเห็นเราประสิทธิ์ประสาทให้ลูกศิษย์แล้วศิษย์ดีครูก็จะดีด้วย
แสดงว่าอันนี้หนูถามค่าใช้จ่ายได้ปะคะในการสักแต่ละที่คือถามได้ใช่ไหมคะ
ได้
ได้แต่พักกันสักครู่
โอเคค่ะเริ่มอยากรู้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา <laughs>
อ่ะพักกันสักครู่ค่ะ
ที่บอกเลยทีแรกว่าอาจารย์เป็นตัวแทนของครูคือ ที่อาจารย์นั่งทำนั่งสักอย่างเนี้ย อาจารย์ทำให้ลูกศิษย์รวยไม่ได้ทำว่าลูกศิษย์ทำให้อาจารย์รวย